มาเปิดประเด็น Exclusive สันติบาลค่ะ เปิดเอกสารลับเดวิดสเตร็คฟัสชี้ชัดเป็นบุคคลต้องห้ามเดินทางไปชายแดนถี่ยิบไฉนตม.ยังต่อวีซ่าให้ค่ะ จากกรณีของเอกสารลับจากหน่วยข่าวกรองเกี่ยวกับข้อมูลของนายเดวิดสเตร็คฟัสที่เปิดเผยออกไปก็มีหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบค่ะ ประสานติดต่อมาว่ามั่วหรือเปล่า เอามาจากไหน ทำไมบอกว่าไปเก็บได้ที่ถังขยะหน้าสยามสแควร์ ยืนยันว่าเอกสารดังกล่าวเป็นของจริง เป็นเอกสารที่ข้าราชการที่รักชาติรักแผ่นดิน รักสถาบันพระมหากษัตริย์ทนไม่ไหวส่งมาให้ค่ะ หลังจากที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้มีการต่อวีซ่าให้กับนายเดวิดแล้ว ก็ชัดเจนว่าเอกสารทั้งหมดนี้มีทั้งสิ้น เก้าสิบสอง หน้า เอกสารชุดแรกค่ะ เป็นประวัติของนายเดวิดมีทั้งสิ้น หก หน้า แต่ที่สำคัญที่สุดระบุว่าลับ เป็นหน้าของนายเดวิดมีประวัติว่าเกิดวันไหนมาจากไหนมีภรรยากี่คน ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้สำหรับภรรยาคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม จะขออนุญาตไม่เผยแพร่ข้อมูลบางประการไว้ และก็ยังมีอีก ห้า หน้าตามมาค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นประวัติเพื่อนำเสนอผู้บังคับบัญชา การนำเสนอผู้บังคับบัญชาน่าสนใจอยู่ตรงข้อสุดท้ายค่ะ คือข้อที่ สิบสาม ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ เสนอต่อผู้บังคับบัญชาว่าให้ขึ้นบัญชีนายเดวิดเป็นบุคคลต้องห้าม ให้เหตุผลประกอบและพูดถึงข้ออ้างล่วงหน้าไว้ด้วย แต่ท้ายที่สุดทางด้านของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ไม่ฟังค่ะ ยังต่อวีซ่าให้ แบบนี้หมายความว่ายังไง ในเอกสารดังกล่าวค่ะ มีประวัติการเดินทางของนายเดวิดที่น่าสนใจก็คือการเดินทางไปชายแดน เป็นชายแดนที่เชื่อมโยงกับสปป.ลาว ฝั่งหนองคาย ชายแดนมาเลเซีย ภาคใต้จังหวัดสงขลา และชายแดนตะวันตกคือจังหวัดกาญจนบุรี รายละเอียดคือไปหนองคายที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที ไปวันที่ สิบเก้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห่างกันมา หกถึงเจ็ด เดือน และส่วนใหญ่ก็เป็นเวลาเย็นๆ คือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที หลังจากนั้นอีก สองถึงสาม เดือน สิบสาม ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที อีกจุดคือที่หนองคายค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที และในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที และในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ทำไมไปบ่อยๆ หรือมีกิจกรรมเยอะ โครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาอีสานเรคคอร์ด นี่ก็เป็นรายละเอียดหนึ่ง ไปจังหวัดกาญจนบุรี สี่ถึงห้า ครั้ง วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาที ถัดมา สิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที ถัดมาก็ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาที และ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาที ต่อมาในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาที ไปเมืองกาญบ่อย มีธุรกรรมอะไร ส่วนสุดท้ายไปสงขลาวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที เอกสารแบบนี้ทำไม่ได้ เพราะเอกสารระบุว่าผ่านด่านจุดไหน เวลาไหนบ้าง น่าสนใจประเด็นที่ว่าฝ่ายอำนาจรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ฝ่ายข่าวจะต้องทำหน้าที่แบบนี้ ถ้าฝ่ายข่าวไม่ติดตามบุคคลที่เป็นอันตรายของประเทศถือว่าไม่ทำหน้าที่ เมื่อฝ่ายข่าวทำหน้าที่เป็นบุคคลเป้าหมายว่าเป็นอันตราย น่าสนใจทำไมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองคิดว่านายเดวิดไม่อันตราย ยิ่งให้ดูชัดๆ แผนที่โยงใยว่าติดต่อใคร เชื่อมโยงกับใครอันตรายมาก ยังมีเอกสารที่เก็บรวบรวมให้อีก เจ็ดสิบแปด หน้า นี่คือการรวบรวมจากโลกโซเชียล การเคลื่อนไหวในวงเปิด ซึ่งแน่นอนในการทำงานของหน่วยข่าวจะต้องมีการทำงานทั้งเก็บข้อมูลลับและข้อมูลเปิดเผย เพื่อมาประมวลให้เห็นกันว่า ข้อเท็จจริงแล้วบุคคลเป้าหมายเป็นบุคคลที่อันตรายกับประเทศชาติจริงหรือไม่ เอกสารชุดนี้จะเป็นเอกสารของหน่วยข่าวกองทัพบก เป็นเอกสารของสรพ หรือศูนย์รักษาความปลอดภัยค่าย สิบเก้า รามอินทรา เป็นหน่วยงาน ซี ไอ เอ เมืองไทย หรือจะเป็นหน่วยข่าวของตำรวจสันติบาล ท่านพลตำรวจตรีกฤษดาง กาญจนะอลงกรณ์ ท่านผู้บังคับการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ไม่มีข่าวไม่รู้ข่าวมาก่อนหรือในโลกโซเชียลว่านายเดวิดเป็นบุคคลอันตราย ถ้าท่านมีข่าว ท่านรู้ข่าว ท่านก็ควรจะทำเรื่องไปถามหน่วยข่าวต่างๆ และก็ปรึกษาผู้บังคับบัญชาของท่านคือ พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซึ่งจะได้ปรึกษากับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือท่านถามไปแล้วเขาตอบมาแล้วแต่ท่านเห็นว่าไม่เป็นอันตรายหรือหน่วยงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ตอบมาไม่เป็นอันตรายหรือว่าอเมริกามาถ้าข้าราชการทำงานกันอย่างนี้ก็ต้องเรียนท่านนายกและต้องขออภัยทุกท่านด้วยที่ต้องเอาเอกสารมาเปิดเผยเพราะไม่งั้นจะหาว่ามั่ว